เราจะไปล่าปลา ล่าปลาใหญ่ในน้ำลึก <laughs> ดูที่อุปกรณ์เราก่อน
เข้ามาสำรวจก่อนหมู่ตัวนี้
ล่าปลาใหญ่ในน้ำลึก
น้ำลึกหนองญาติ ล่าปลาในหนองญาติกัน จะตัดแค่ไม้เล็กๆ คน ทำร้าย ที่มารังสรรค์นะ หมายนี้ก็
ลึกขึ้นเนอะ
ควายก็บ่ถือเท้าถือมีดมานำเนาะ ม่วนไปอย่างเดียวควาย เนาะ ลงตัวแล้วมันไปแล้วควาย โอ้ย หมดหมายแล้ว โอ้ มันอย่างนี้เนาะ บันเทิง ปรุงเนื้อ หน้าดินเลยนี่นะ ต้มโลด
ช็อก ตื่นว่ะ มีน้ำใสเลย
เปิดบ่มีแล้วว่ะ โอ้ คือคักแท้วะ ถึงหมายแล้วก็ไม่รอช้าครับ ปรุงเหยื่อ เราจะใช้เหยื่อ
ขนมปังจากอิสราเอล
อิสราเอล สั่งมาครับ แฟนคลับส่งมาให้
เจอหัวเชื้อจาก
หัวเชื้อ
จีน
จีน
ไดนาโม
แท้เลย
กินฟีโรโมน
ฟีโรโมน
จักอันยังอ่านบอก
เอาเลย
สิงห์ซองเดี๋ยว โอ้โห
โอ้โห
หมักไว้ 15 นาทีเด้
นี่ เราจะลงตรงนี้ หมายเราครับ
บ่คาล่นเลย ใช่ที่เอาซี่ใส่ตะกอนใส่นะ
บรรยากาศรอบหนอง
จะมาหน้าอยู่กินแล้ว อุ้ย ดมทำไม
หมายครับ หมายของเรา ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน มีคนมาตกปลาเช่นกันครับ รอบๆ นี่เป็นหนองญาติ ตกปลาที่หนองญาติ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับ
เอาแบบเหนียวเลยนะนี่นะ
เอาแบบบาทแรกลุย
เอานี่ลงไปแล้วกัน หัวหารอ้อยน้ำหลัง จากซอย
บรรยากาศครับ สบายมาก วันนี้บรรยากาศดีดี ปลาจะกินหรือเปล่า
อันขั่วปลาพัดห่ำยังอยู่ เอาหัวอาหารอยู่ในปากปลา
เริ่มแล้วครับ หมายแรกกำลังจะเริ่ม นี่ครับ เริ่มโดยเจ้าของช่อง เจนขวานซิ่ง ปอกแขนเขาก็จี๊ดจ๊าดนะครับ ตูมครับ ลงไปแล้ว
นอนบ้านยัง หางเม็น
หางเม็น หางเม็น อันนี้ฮะ หางเม็นมาฐานให้เนาะ
ทำไมมันไม่ซี้โกโดเกเรเลย
เออ มาถึกปลาก่อนมันสิซี้ แม่นบ่
เอาสูตรนี้บ่
สูตรนี้ สูตรนอนนี่นะ ลงไปแล้วหนึ่งไม้ครับ นอนกึ่งดึง มันต้องเอาป้อมออกได้หรือเนี่ยเนาะ เล่นจมไปเลยได้ แล้วแต่คนถนัด เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยครับ เรื่อยๆ นะครับ ไม้ที่สองนะครับ พันน้องชาแนล พันน้องชาแนลก็
เหยื่ออันนั้น เหยื่อเปื่อย
เอาไป ไม้ที่สอง ไปแล้วครับ ตูม
เม็ดโฟมอยู่ในรถ
โอ้ ใส่ 2 เม็ดจม
ตูม อ่าน
หนัก
หนัก จูน จูน
เออ เอาเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีการปรับจูนนะครับ ของจีนี้ต้องใส่อีกเม็ดหนึ่ง ของจีนี้ฮะ เอาให้พ่อน้อง พ่อน้องให้จีนี้ ไม้สอง ไม้สองกำลังแก้มือ รอบแรกแก้มือครับ ตูม เหมือนเดิมครับ ทุ่นนอน <laughs> ทุ่นนอนนะครับ
เออ เดี๋ยวมากัน
ปลากินแล้วรู้เอง รู้เอง รู้เอง
น้ำ
กลัวจะนานนะครับ
น้ำติ่งน้ำพัดจังซี่นะครับว่า นึกว่าไปก็รอดแล้ว
กลัวจะนานนะครับ
มึงเบิ่งเหยื่อมึงแน่นี่
เดี๋ยวรอชมตอนติดปลาเลยนะครับ โอเคครับ
มันแล้วคือ
ไม้นี้ผมคิดว่าน่าจะเอาลงอีก เอาเบ็ดลงอีก ทุ่นน่าจะห่างจากเบ็ดน่าจะ 1 เมตร ไม้สามครับ ไม้สามรู้เรื่อง
คุณจะไปขายเสื้อผ้ามือสองเหรอ
20 ทั้งร้านครับ 20 ทั้งร้าน ขายไม่ได้ครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี มาตกปลาดีกว่า 20 ทั้งร้านครับ 1 เมตรนะครับ คร่าวๆ ก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ เบ็ดหมานครับ ซื้อมาจากเซินเจิ้น ลงไปแล้วครับ ไม้สามครับ ผลงานดูเอาครับ ตุ๋ม ตุ๋มเลยครับ นี่น้องฟ้าก็นอนคือกัน มันเป็นอย่าง ครับ กินข้าวกันครับผม
หมวกกูอยู่รถอ่ะ
ตกปลายังไม่ได้ หิวข้าวครับ กินข้าวไปก่อนนะครับ ปลายังไม่ได้ ซัดก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ หิวข้าว นี่ครับ พระอภัยมณี เหมือนไหมครับ โอ้ย นี่ครับ
โอ้ย
รอนางเงือกมานะครับ นี่
นี่
นี่แหละครับ ผู้เล่นครับผม หิวข้าวครับ นี่ครับ เราจะรอปลามากินเบ็ดเรา ตรงนี้
ตรงนี้
ไม่รู้จะกินหรือเปล่าวันนี้ ติดตามชมครับ สงสัยจะกินแห้ว คลิปนี้ หมายหนองญาติ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ติดตามชมไปเรื่อยๆ นะครับ
โอ้โห เม็ดใหญ่เป๊ะกว่า